สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูเคจะมาพามาเรียนวิชาพละศึกษานะครับ กีฬาที่เราเรียนก็คือกีฬายิมนาสติกนะครับในเทอมนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียน ก่อนที่เราจะเล่นกีฬานะครับ เราต้องรู้จักประวัติก่อนนะครับ เรื่องแรกเราจะไปเรียนกันคือประวัติกีฬายิมนาสติกนะครับผมประวัติกีฬายิมนาสติกนะครับ ก็คือคำว่ายิมนาสติกเนี่ยครับ มาจากภาษากรีกนะครับ แปลว่ากีฬาหรือว่ากีฬานะครับ เล่นเพื่อการออกกำลังกายนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงกำยำนะครับ สถานที่ในการเล่นก็คือยิมเนเซียมนะครับ หรือว่าโรงยิมนั่นเองนะครับผมกีฬาทุกประเภทนะครับที่มีการเล่นนะครับในการออกกำลังกายเนี่ยจะเรียกว่ายิมนาสติกทั้งหมดเลยนะครับ
Okay.
เข้าใจนะครับผม กีฬายิมนาสติกนะครับสันนิษฐานว่ามามีมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์แห่งชาวกรีกและโรมันแล้วนะครับ โดยเฉพาะนะครับกรีกโบราณนะครับเป็นประเทศแรกที่สนใจนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับกีฬาการแข่งขันกีฬายิมนาสติกนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้านะครับ มีการแข่งขันโอลิมปิกเกิดขึ้นนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับที่กรุงเอเธนนะครับ ประเทศกรีกนะครับ ก็มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกขึ้นนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ กีฬายิมนาสติกก็ถูกบรรจุในการแข่งขันกีฬาชนิดนั้นในปีนั้นด้วยนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้านะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะครับ ห่วงตรงนี้ก็คือแสดงสัญลักษณ์ของทวีปนะครับ มีห้าทวีปในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ ทวีปห้าทวีปบนโลกนี้นะครับ ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหกนะครับ ได้มีการจัดตั้งสหพันธ์กีฬายิมนาสติกสากลขึ้นนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษมีชื่อว่า Federation Internationale de Gymnastique นะครับ ชื่อย่อว่า เอฟ ไอ จี นะครับ มีที่ตั้งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สำนักงานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีการจัดแข่งชิงแชมป์โลกขึ้นนะครับ ในทุก สอง สอง ปีนะครับ ในสมัยก่อนนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ หลังจากการแข่งขันกีฬายิมนาสติกชิงแชมป์โลกครั้งที่เจ็ดเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนนะทุกสี่ปีแข่งหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนโอลิมปิกนะครับ แต่จะจัดก่อนโอลิมปิกหนึ่งปีนะครับ โอลิมปิกก็แข่งสี่ปีต่อหนึ่งครั้งนะครับ กีฬายิมนาสติกชิงแชมป์โลกก็แข่งสี่ปีหนึ่งครั้ง แต่กีฬายิมนาสติกชิงแชมป์โลกจะจัดก่อนกีฬาโอลิมปิกหนึ่งปีนะครับ จำด้วยนะครับนักเรียนอาจจะออกข้อสอบได้นะครับผม
Okay. Okay.
ประวัติกีฬายิมนาสติกในประเทศไทยนะครับ หลักฐาน มีใน มีไม่แน่ชัดนะครับว่ามาจาก สมัยใดนะครับ แต่อาจจะสันนิษฐานมาว่ามาจากตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นมีการแลกเปลี่ยน ค้าขายกับต่างชาตินะครับ อาจจะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆในของกีฬานะครับ วัฒนธรรมต่างๆนะครับ ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ โดยพลเอกประภาสจารุเสถียรนะครับพลเอกประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในขณะนั้น ได้รับการรับรองการอุปถัมภ์สมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยขึ้นนะครับ การแข่งขันกีฬายิมนาสติกชิงแชมป์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ จัดโดยสมาคมกีฬายิมนาสติกนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง เริ่มครั้งแรกเลยนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสองนะครับ อันนี้จะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับ ต่อมาการแข่งขันกีฬายิมนาสติกนะครับ ได้มีการบรรจุในกีฬาแห่งชาตินะครับ ที่จัดโดย คณะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดการแข่งขันกีฬายิมนาสติกครั้งแรกในกีฬาแห่งชาติเนี่ย เริ่มในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ มีการจัด กีฬายิมนาสติกนะครับกีฬาแห่งชาตินะครับ บิดายิมนาสติกของเมืองไทยนะครับ ให้อาจารย์ขวัญชัยเชาวสุขโขนะครับ เป็นบิดาแห่ง ยิมนาสติกไทยนะครับ จำชื่อไว้นะครับ ขวัญชัยชาวสุขโข ต่อไปเมื่อกี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับของกีฬายิมนาสติกนะครับ ที่มีทั้งต่างประเทศในประเทศของเรานะครับ ประมาณเป็นเราต้องเราจะเป็นนักกีฬานะครับ เราต้องรู้จักมารยาทนะครับ ในการเล่นนะครับ แล้วก็การเป็นผู้ชมด้วยนะครับ มารยต่อมานะครับมารยาทในการเล่นกีฬายิมนาสติกนะครับ ก็คือถ้าเราเป็นนักกีฬาเนี่ยเราต้องมีการแต่งกายให้เหมาะสมนะครับ รัดกุมนะครับ เสื้อนักกีฬายิมนาสติกจะเห็นไหมครับ จะแนบจะแนบไปที่เนื้อเลยนะครับ ไม่ไม่หลวมไม่ไม่โค้งนะครับ หากไม่มีแขนนะครับ ไหล่จะต้องกว้างนะครับ อย่างน้อยห้าเซนติเมตร อันนี้เป็นกติกาของเขานะครับ ต่อมานะครับ ไม่แสดงกิริยาหรือกล่าวถ้อยคำอันไม่สุภาพต่อผู้เล่นอื่นๆนะครับ หรือว่าผู้ดูนะครับ อาจจะไม่ไปดูถูกคู่ต่อสู้นะครับ ให้เกียรติคู่ต่อสู้ แล้วก็ไม่ไปดูถูก ผู้ชมนะ อาจจะเชียร์ฝั่งตรงข้าม อาจจะแสดงกิริยาไม่สุภาพไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ กติกาอย่างเคร่งครัดนะครับ กติกายิมนาสติกก็ต้องมีนะเพื่อควบคุมนักกีฬาไม่ให้ไม่ให้ใช้นะครับ ช่องโหว่ของกติกาเนี่ยมาเอาเอาเปรียบคู่ต่อสู้ก็ต้องมีกติกาเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดนะครับ ต่อมานะครับ ไม่โต้เถียงหรือแสดงอาการไม่เหมาะสมนะครับ แก่ผู้ตัดสินนะครับ เมื่อผู้ตัดสินตัดสินแล้วนะครับ เราเป็นผู้เล่นนะครับ เราก็ควรให้เกียรติผู้ตัดสินด้วยการไม่โต้เถียง หรือว่าไม่แสดงอาการไม่พอใจเมื่อผู้ตัดสินตัดสิน แบบที่เราไม่ชอบนะครับ เพราะว่า ในสายผู้ตัดสินเขาใช้สายตาในการตัดสินอาจจะมองไม่เหมือนเรานะครับ ความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก่อนและหลังการแข่งขันทุกครั้งนะครับ ควรทำความเคารพผู้ตัดสินนะครับ อันนี้ก็เป็นมารยาทในการเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ ดูมารยาทของผู้ชมนะครับ บางทีเราเล่นกีฬายิมนาสติกเราไม่ได้เล่นอย่างเดียว เราต้องเป็นผู้ชมด้วยนะครับ หนึ่งนะครับเราต้องให้เกียรตินักกีฬาและกรรมการนะครับ ผู้ตัดสินนะครับ ไม่มีการไปโห่นักกีฬาตรงข้ามนะครับ ต้องให้เวลานักกีฬาเล่นอยู่ไม่ทำลายสมาธิของนักกีฬาฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ไม่โห่ผู้ตัดสินเมื่อเราเห็นไม่ตรงกันนะครับ ต้องให้เกียรตินะครับ ต่อมานะครับไม่แสดงอาการนะครับ ถึงการเยาะเย้ยผู้เล่นนะครับ เมื่อมีการทำผิดพลาดนะครับ อาจจะมีการหัวเราะนะครับ เยาะเย้ยคู่ต่อสู้ของทีมที่เราเชียร์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับ แสดงความชื่นชมยินดีโดยการปรบมือให้ผู้เล่นนะครับ ที่ทำได้ดีนะครับ ก็คือการให้เกียรตินะครับ ผู้เล่นนะครับ ก็คือเมื่อเขา ทำได้ดีแล้วก็ปรบมือให้กำลังใจนะครับ ไม่ทำการรบกวนสมาธิของผู้เล่นนะครับ อย่างที่ครูบอกไปก็คือ เขาต้องใช้สมาธินะครับในการ คิดท่านะครับในแต่ละท่านะครับ ต้องรวบรวมสมาธินะครับ ถ้าเราไป ปรบมือเสียงดัง หรือว่าหัวเราะคุยเสียงดังอย่างเงี้ย ผู้เล่นอาจจะเสียสมาธิได้นะครับ ต่อมานะครับ ไม่เชียร์ในสิ่งที่เป็นการส่อเสียดนะครับ ไปไปในทางไม่ดีต่อทีมใดทีมหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเป็นทำให้ผู้ตัดสินหรือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานไม่สะดวกนะครับ หรือว่า หรือว่าเราไปก่อกวนคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับ เดิน เดินก่อกวนเดินตัดหน้าเงี้ยมันเป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับ แสดงความยินดีแก่ผู้ชนะ แล้วก็ให้กำลังใจแก่ผู้แพ้นะครับ ก็คือผู้ชนะเราก็ยินดีกับเขานะครับ ผู้แพ้เราก็ต้องให้กำลังใจเขาต่อไปนะครับ ไม่ขว้างปาสิ่งของลงไปสนามเพราะอาจให้เกิดอันตรายต่อนักกีฬาได้ครับ เพราะบางทีเราขว้างของลงไปนักกีฬาตีลังกาอยู่ไปลื่นนะครับ คออาจจะหักได้หรือว่าแขนอาจจะหลุดได้นะครับ อันตรายต่อนักกีฬาอย่างมากนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ความรู้เกี่ยวกับ ประวัติกีฬายิมนาสติกและก็มารยาทในการเล่นนะครับ อาทิตย์ต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้ในการทักษะกีฬายิมนาสติกพื้นฐานนะครับว่าที่เราจะเรียนในเทอมนี้เราจะเรียนทักษะอะไรบ้างนะครับ วันนี้คุณครูเคก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนักเรียนที่รับชมนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จดบันทึกนะครับ จากเอกสารที่ครูแจกไปนะครับ ว่าบันทึกในแต่ละสไลด์ว่าครูพูดสำคัญสำคัญตรงไหนไปบ้างนะครับ ให้นักเรียนบันทึกแล้วก็เดี๋ยวครูจะมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนได้ปฏิบัตินะครับ ให้นักเรียนได้ทำนะครับ โอเคนะครับ นักเรียน วันนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีครับ
Okay.